เวทีไปฮอดไสแล้ว มาแล้วครับ ลำโพงขึ้นแล้วข้างหนึ่งครับ เหลืออีกข้างหนึ่ง เวทีได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เวทีได้ครึ่งหนึ่งแล้ว รถ เวทียังบ่ทันแล้ว สาดมา เริ่มมาแล้ว FC แท้เนี่ย FC โตแท้ มาปูสาดแล้ว
มาเด้อ
FC แท้มาเด้อ
ดีดีแม่
เออ มาเด้อ มา มาเบิ่ง
เอ้ย แฮงดีดี
เออ มองเบิ่ง มองเบิ่งดีดีมา เพิ่นว่า
ดีดีจ้า แฮงดีดีจ้า หม่องปูหลายหลายมาเด้อ
หม่องปูหลายหลายมาเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นว่าหม่องปูหลายหลาย ห่วย โกโดอยู่ โกโดอยู่ไสล่ะ ฮะ ตัวโกโดอยู่ไสล่ะ คอม ฮะ อยู่ฝั่งไหน ฝั่งนี้หรือค่อมเลย อ๋อ ค่อมรางน้ำเลย นี่โกโด ค่อมรางน้ำ ค่อมบ่ล่ะ ข้างคลองน้ำมั้ง เวทีมันหันหน้าไปทางนี้ด้วยเนี่ย เวทีหันหน้าไปทางนี้ เนี่ย เวทีหันหน้าออกไปทางนี้ครับ นี่ นี่ นี่โกโดอยู่พี้ดิ โกโดอยู่พุ้น ว่าซั่น เอาตรงนี้แล้วเหมาะแล้ว มองเห็นคัก อ้าว เตรียมตัวแล้ว ทีมประดับ ทีมตั้งฟอหน้า เตรียมตัวแล้ว ถึงเวลาจะได้ทำงานแล้ว เอา ปูแล้วกลับบ้านได้ ข้อยสิย้ายเองสาดอ่ะ ปูแล้วกลับบ้านได้ ข้อยสิย้ายเอง โกโดอยู่ไผไส โอ้ โกโดอยู่หน้ารถนี่มั้งเนี่ย พอหน้าอยู่คอมห้องน้ำบ่
ขามันขวมบ่ให้หน่อย
ขวมบ่
ถืกขา
ถืกขาหนึ่ง ถืกขาหนึ่งติ
ขายาวใส่ได้อยู่ดอก สองตัว ตัวนี้หลังสิมาที่
ขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
มันสิได้ใส่สองตัว
โอ้ อ้าว อยู่ตรงไหนลุง ขาหนึ่งอยู่ ขาหนึ่ง อีกขาหนึ่งอยู่ฝั่งไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้
เฮ็ดจะให้มันลงไปน้ำ
อ้าว มาแล้ว ปูสาดแล้ว ปาตินั่งคอยเบิ่งหมอลำดิ ปาติโธ เออ มักคัก FC ตัวแท้ FC แท้ FC สาวน้อยแท้พุ้นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะเอารถออกสิบัดนี้
เอารถออก รถเข้า คันนี้ออก คันนี้เข้า นู่นแหละ คันนู้นล่ะ สุดท้ายนะ ถ้าคันนู้นออกเมื่อไรก็หมดเมื่อนั้นแหละ นู่นคันนู้น นู่นสุดท้ายเขา นู่นน่ะ คันนู้นน่ะ
ใกล้บ่นั่นกัน
บ่ บ่ใกล้ดอก เห็น
เห็นคัก
คัก เจ้าสิเบิ่งไผเห็นคักเบิด
ตรงนั้นติ
เออ มองนั่นแหละ เห็นคัก สังกะสีก็ล้อมแล้ว รถจอดไส จอดนำถนนใหญ่พุ้นละ จอดเขาพุ้นละ ออกไปพุ้นละ ข้างพุ้นละ นอกสังกะสีพุ้นละ เออ คันนี้สิเข้ามาแล้ว รถลำโพงสิเข้ามากางแล้ว อ้าว ระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวัง มา มา ถอย รถลำโพงจะตั้งแล้ว เอามา มา มา
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
รถลำโพงจะเข้าประจำการแล้วนะ ฝั่งขวา โอเค ตามหน้าที่ใครหน้าที่มันครับ นี่ครับ หน้าที่ใครหน้าที่มัน ตามคิว ตามคิว ประจำการแล้วครับ
บ่ได้เย็บตัวนี้ นี่บ่ได้เย็บที่นี่ สองอันก็อยู่พุ่นแหละ
อันนี้
เย็บมันบ่เป็นหยังที่ซุมนั้น บ่ได้เย็บที่นี่ มันมามันบ่ขาด
หน้าที่กางเต็นท์จะไปแล้วทีเนี้ย จะกางเต็นท์แล้ว แบก เอาแบก แบกคักแบกแน่ แบกไกลโพด เห็นไหม แบกคุณว่า โอ้ย แบกคักแบกแน่เนาะ ไกลโพดเนาะ โอ้ย เอาลุงยิ้ม ลุงยิ้ม เออ ลุงยิ้มแลน ลุงยิ้ม อ้ายยิ้ม โอนไม่อั้นว่างั้นเขาว่า แม่นบ่ ทีมนี้ทีมประดับนะครับ กางเต็นท์ข้างหลังด้วย ประดับหน้าด้วย ทีมนี้นะครับ เตรียมตัวแล้ว กางเต็นท์ กำลังวุ่นวายกันครับ กำลังรีบทำงานอย่างเร่งแต่ละแผนกนะครับ เข้าตามลำดับขั้นตอน ผู้แบกก็แบกกันไป กางเต็นท์ข้างหลังนะครับ นี่ทีมประดับ กางเต็นท์ข้างหลัง ทำข้างหน้านะครับ ทำฟลอร์หน้า ประดับหน้า ประดับบนเวที บันได ทุกอย่างนะครับ นี่ทีมนี้แหละครับ เวทีไปฮอดไสแล้ว เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ แบกไกลคักโพด วันนี้แบกไกลหน่อยเนาะ <coughs> แบกไกลหน่อย แบกไกลหน่อยวันเนี้ย เอาไม่เป็นไร ตามพื้นที่ แบกไกลหน่อย ตามพื้นที่ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม